สวัสดีครับท่านผู้ชม สำหรับฟุตบอลรายการพิเศษอาเซียนออลสตาร์พบกับแมนยู ซึ่งจะทำการแข่งขันกันในวันที่ 28 พฤษภาที่สนามบูกิตจาลิลประเทศมาเลเซีย ซึ่งแต่ละชาติในอาเซียนได้เริ่มทยอยส่งนักเตะเข้าร่วมทีมอาเซียนออลสตาร์แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเวียดนาม อินโด เมียนมา กัมพูชา รวมไปถึงสปป.ลาว และล่าสุดเป็นคิวทีมชาติไทย โดยไทยเราส่ง4แข้งตัวท็อปทีมชาติไทย เข้าร่วมทีมออลสตาร์อาเซียนดวลแมนยู ประกอบไปด้วยพีรดล ฉ่ำรัศมี กองกลางจากการท่าเรือ FC นิโคลัส มิเคลสัน วิงแบ็กจากโอบีโอเดนเซ่ สุพนัทเหมือนตาแนวรุกจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด และปฏิวัติคำไหมนายด่านจากแบงคอกยูไนเต็ด ในรายของเจ้าแบงค์สุพนัทเหมือนตาต้องดูว่าถ้าหากบุรีรัมย์เข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลถ้วยลีกคัพ เจ้าแบงค์อาจจะถอนตัว ส่วนอีก3รายไม่น่าจะมีปัญหา ฟุตบอลรายการพิเศษอาเซียนออลสตาร์ดวลแมนยู โดยทีมอาเซียนออลสตาร์ภายใต้การคุมทัพของคิมซังซิก ได้นักเตะเข้าร่วมทีมออลสตาร์อาเซียนดวลกับแมนยูแล้วประกอบไปด้วยเหงียนกวางไฮ โดดุยมาน เหงียนวันดึก 3 ผู้เล่นจากเวียดนาม เจาเปโดกองหน้าจากทีมมอเลสเต มองมองนวิน แนวรุกจากเมียนมา บุญพระจันทร์บุญกอง แนวรุกจากสปป.ลาว อันเดชเนโตและโมเมดคาน 2 ผู้เล่นทีมชาติกัมพูชา และอาลีรามานจากบรูไน โดยฟุตบอลนัดประวัติศาสตร์นี้จะทำการแข่งขันกันที่สนามบูกิตจาลิล ประเทศมาเลเซีย ในวันที่ 28 พฤษภาคม โดยบัตรเข้าชมถือว่าแพงพอสมควร เรามาลุ้นกันว่าทีมออลสตาร์อาเซียนจะโดนแมนยูสอยไปกี่ลูก ในขณะที่ทีมชาติไทยชุดU17 เริ่มนับหนึ่งใหม่อีกครั้งในการไปบอลโลกที่กาตาร์ในปี 2026 หลังจากที่เพิ่งอกหักอดไปบอลโลก 2025 ที่กาตาร์ โดยทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี เริ่มเตรียมทีมใหม่ลุยศึก AFC U17 รอบคัดเลือก หลังจากที่ฟีฟ่ามีแนวคิดใหม่ให้ฟุตบอลโลกรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี มีการแข่งขันรอบสุดท้าย 5 ปีติดต่อกัน ซึ่งทางกาตาร์รับหน้าเสียเป็นเจ้าภาพตั้งแต่ปี 2025 ถึงปี 2029 หลังจากที่เสี่ยเด็ดเจเด็ดมีลาภกุนซือทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีได้ประกาศวางมือกับทีมชาติไทย หลังจากที่ทำผลงานล้มเหลวในศึกเอเชียนคัพแพ้รวดทั้ง 3 นัด และล่าสุดสมาคมฟุตบอลได้ประกาศแต่งตั้งโค้ชแดงทรงวุฒิ กลิ่นศรีสุขเป็นกุนซือชั่วคราว และล่าสุดทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี มีคิวบินไปอุ่นเครื่องกับภูฏานในวันที่ 21 เมษายน และล่าสุดโค้ชแดงทรงยศกลิ่นศรีสุขกุนซือชั่วคราวได้ประกาศรายชื่อนักเตะชุดที่บินไปอุ่นเครื่องกับภูฏานออกมาแล้ว 18 ราย ผู้รักษาประตูประกอบไปด้วยสุปกรณ์ พูลผลจากหนองบัวพิชยะ ภูมิรพีสิริบุญญากุลจากโรงเรียนม.ปลายคาชิมะในญี่ปุ่น กองหลังประกอบไปด้วยสุภวิทย์ผสมจากอัสสัมชัญธนบุรี ภูรินัทภูกำลังจากอัสสัมชัญธนบุรี คณพจน์อินทรสิงห์จากอัสสัมชัญศรีราชา วรัญญู ในรัศมีจากชลบุรีเอฟซี ภูริพัฒน์ โพธิ์ทองจากเมืองทองยูไนเต็ด และทันวิจิตร มันตาจากอัสสัมชัญศรีราชา กองกลางประกอบไปด้วยสรกิจ แก้วศรีจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ภานุพงษ์ วันอ่อนจากกรุงเทพคริสเตียน ภานุพงษ์ พบสายใหญ่จากกรุงเทพคริสเตียน ชัยวัฒน์ เงินมาจากกรุงเทพคริสเตียน และทัศพร พึ่งกุศลจากวัดสุทธิวราราม ในขณะที่กองหน้าประกอบไปด้วยจอมพล หอมบุญมาจากกรุงเทพคริสเตียน ศิวกร พูลสันจากโรงเรียนกีฬาโคราช ชินพงษ์ บุญมาจากสวนกุหลาบวิทยาลัย ภูตเนศ สมจิตจากการท่าเรือเอฟซี และธีรเทพ กาลพลจากสวนกุหลาบวิทยาลัย โดยทีมชาติไทยชุดนี้จะบินไปภูฏานในวันที่ 19 เมษา เพื่อทำการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษกับทีมชาติภูฏาน รุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี โดยจะทำการแข่งขันกันที่สนามซาลิมิตังสเตเดียมในวันที่ 21 เมษา เวลา 19 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย สำหรับหัวหน้าโค้ชทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี คาดว่าจะเป็นกุนซือญี่ปุ่น เพื่อให้สอดคล้องกับทีมชาติไทยทุกชุด แต่ตอนนี้ทางสมาคมฟุตบอลได้ประกาศแต่งตั้งโค้ชแดงทรงยศ กลิ่นศรีสุข เป็นหัวหน้าโค้ชชั่วคราว ส่วนหัวหน้าโค้ชที่อยู่ในข่ายที่จะเข้ามาคุมทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี มียูกิ ริชาร์ด อดีตกุนซือทีมชาติไทยชุดบูลล็อก เคสุเกะ ฮอนดะ ตำนานกองกลางทีมชาติญี่ปุ่น รวมไปถึงโค้ชซิโก้ เกียรติศักดิ์ เสนาเมือง อดีตกุนซือทีมชาติไทย และเพื่อนๆล่ะครับ อยากเห็นใครเข้ามาคุมทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับเรื่องราวข่าวสารวงการฟุตบอลไทย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ